เมื่อฟังแล้วสมมติว่าจิตมันยังไม่ยอมรับเนาะ มันยังไม่ยอมรับว่าไม่ใช่เรา แต่ฟังไว้ก่อน ฟังให้เป็นเป็นสัมมาทิฏฐิไว้ก่อน เพราะจิตเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะยอมรับง่ายๆนะจิตมันดื้อเหมือนกันแหละ เออ มันไม่เชื่อหรอก ไอ้ตัวเราเนี่ยเชื่อแล้วแหละ <laughs> ว่าเออมันไม่ใช่เรา แต่จิตมันยังยังยัง ไม่ลงแก่ใจเนาะยังไม่ลงไม่ลง แต่ว่าเอาความเห็นถูกไว้ก่อนว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้ ในจักรวาลนี้ในอะไรทั้งหมดอะ ไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลย แล้วก็อย่าลืมไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลย ภาคปฏิบัติก็นี่แหละ โยนิโสเห็นสิ่งที่กำลังเกิดกำลังปรากฏกำลังมีเห็นแล้วเห็นอีก มันก็แสดงความไม่เป็นเราให้เห็นอยู่เนืองๆก็คือบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้ จะให้เป็นไปอย่างโน้นก็สั่งไม่ได้ ให้เป็นอย่างนี้ก็สั่งไม่ได้ นั่นแหละมันจะยอมจิตมันก็ยอมรับเองว่าโอ้เคี่ยวเข็นสั่งกันนานมากแล้ว สั่งไม่ได้สักทีต่อไปมันเลิกสั่งแล้ว มึงจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน <laughs> ไม่สั่งแล้วไม่เอาแล้วมึงจะเป็นยังไงก็สมมติมันป่วยเนาะอ้าวมึงป่วย กูสั่งไม่ไหวแล้วรักษาไม่ไหวแล้วสุดท้ายมันก็ยอม อันนี้ถือว่ามันมันที่สุดจริงๆเนาะ มันทุกข์บีบคั้นถึงที่สุดจริงๆไม่ไหวแล้วยอม ยอมไม่ต้องยอมงั้นแหละก็สละแล้วคือสลัดแล้วตายเป็นตายหมายถึงว่าให้ไอ้ตัวนั้นมันแตกเป็นแตกไปเลย แต่ว่าด้วยความยึดเนาะเห็นไหมพอป่วยนิดป่วยหน่อยแล้วอ่าเดี๋ยวเราจังรู้อย่างนี้กินยารีบกินยา เนี่ยแสดงว่ารักตัวเองเกินรักลูกรักเออเออ ไอ้พวกนั้นก็ต้องอย่าอืมว่าไปก็อย่าเพิ่งกินทันทีก็ได้เอาไว้ศึกษา ความไม่สบายกายแล้วมันก็จะลามไปถึงความไม่สบายใจ ศึกษาเรียนรู้มันมันเป็นครูไง เป็นครูมันแสดงอาการให้เห็นถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เหมือนกับเดินจงกรมเนี่ยที่มีเจ็บมีปวดมีเมื่อยใช่ไหม เออ อย่าเพิ่งท้อแท้เขากำลังแสดงให้ดู เขากำลังแสดงธรรมะให้ดูว่า อาการนั้นเนี่ยมันกำลังแสดงความไม่เที่ยงแสดงความเป็นทุกข์แสดงความเป็นอนัตตา อยากรู้ธรรมะไม่ใช่เหรอ ธรรมะมาดูมาธรรมะมาแสดงแล้วจะหนีเอ้าแล้วจะไปเรียนธรรมะที่ไหนอ่ะ ธรรมะมันก็อยู่ที่ตัวนี่แหละ <laughs> เอออยู่ในกายในจิต มันก็จะโชว์โชว์โชว์ให้เห็น เอาอะไรไปเห็นถ้าเข้าใจแล้วนะมันก็มีธาตุรู้นั่นแหละ ธาตุรู้มันมารู้มาเห็น แต่ก่อนถึงถึงธาตุรู้เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนมันยังไม่รู้จักธาตุรู้ไง มันจะเอาตัวเราเป็นผู้รู้ไว้ก่อน เราเรารู้แล้วเราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วเรารู้เรารู้เรารู้ แต่สุดท้ายทำไปทำมาเอ้าไอ้ตัวเราที่ว่าเรารู้มันเป็นสิ่งถูกรู้ไง เห็นไหมพอเห็นตัวเองเป็นสิ่งถูกรู้ปั๊บมันจะเข้าใจขึ้นเลยมาว่ามีอีกรู้นึง ที่มารู้ ไอ้สิ่งถูกรู้อันนี้รู้อันนั้นอะไรนั่นแหละคือธาตุรู้ หรือเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ พวกเราเนี่ยจิตบริสุทธิ์เนี่ยว่าไปมันมีมาตั้งแต่ไหนแล้วเพียงแต่ไม่รู้จักแค่นั้นเอง เนาะอย่างเที่ยงรู้เราอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องรู้เราเราเดินเรานั่งเรานอนที่มันรู้อยู่นั่นแหละ มันมีอยู่แล้วแต่เราไม่เข้าใจมัน แบบนี้ก็เลยมาหลวงพ่อก็เลยมาตอกย้ำตอกย้ำว่าธาตุรู้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ใหม่ๆนี้ต้องอาศัยตัวสติเนาะเป็นตัวช่วยก่อนสติคือระลึกได้ถึง กายถึงจิตอ่าระลึกได้ระลึกได้ต่อไปมันได้ร่องแล้วมันก็จะรู้ของมันเอง มันจะรู้ของมันเองโดยไม่ต้องไปแทรกแซงไม่ต้องอะไร มันจะรู้ของมันเอง ไม่รู้เข้าใจไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวไอ้คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมนะเมื่อกี้อาจจะพูดไม่ทั้งหมด เพราะว่าพูดถึงเรื่องกายเนาะ จริงๆอ่ะคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมก็คือรู้หมดนั่นแหละทั้งกายทั้งจิต แต่ไม่เจาะจงคือรวมรวมเพราะในในตัวเองอะเนาะมันมีทั้งกายแล้วก็มีทั้งจิตกายก็คือส่วนที่เคลื่อนไหวเคลื่อนอะไรเนี่ย จิตก็คือความคิดความนึกอารมณ์ต่างๆแล้วก็รู้รวมๆก็คือเนี่ย รวมรวมเออ เดินไปมันก็บ่นไปมันก็เคลื่อนไหวไปรู้รวมๆมันปวดเมื่อมันรู้แบบรวมๆอะแบบไม่เกาะไม่เกาะไม่ติดไม่ยึดอะรู้รวมๆต้องฝึกให้เป็นนะไอ้รู้แบบเนี้ย แต่เมื่อก่อนหลวงพ่อเข้าใจไม่ถูกเรื่องรู้ตัวทั่วพร้อม จะเล่าความโง่ให้ฟังก็ได้ ตอนยังไม่บวชหรอกตอนนั้นอะได้ยินคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมหลวงพ่อเข้าใจว่า เอ่อไอ้ทวารหรือประตูในการรับรู้ทั่วพร้อมก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม มันมีหกทางถ้ารู้ทั่วพร้อมรู้ทั่วพร้อมคือต้องรู้พร้อมๆกันก็คือรับรู้ทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจให้มันรับรู้พร้อมพร้อมพร้อมกัน แล้วหลวงพ่อมีพฤติกรรมทำไงฮะเดินจงกรมไปแล้วก็ทำตาเพื่อให้เห็นทำหูเพื่อให้มันได้ยินทำจมูกเพื่อให้มันได้กลิ่นทำกายให้มันรับรู้อะไรกระทบกาย ทำใจให้เหมือนกับรับรู้อารมณ์หลวงพ่อเดินสองชั่วโมงเกือบตาย แบบอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ ดูดิความโง่นะ แล้วก็พอพักเที่ยง หลวงพ่อไปกินข้าวเขาช่วงนั้นหลวงมันต้องหยุดใช่ไหมหยุดพฤติกรรมนี้ทั้งหมดเลยหยุดหมดเลย ก็ จะไปตักข้าว อันนี้มือก็ถือจานอันนี้ก็ถือทัพพี เปิดหม้อข้าวขึ้นมาแล้วก็ตักข้าว พอตักปั๊บโอ้โหในใจอ่ะ มันพูดเสียงดังมากเลยมันตะโกนบอกว่าไอ้ที่ปฏิบัติทั้งหมดเมื่อกี้อ่ะ ผิดหมดเลย ผิดหมดเลยนะมันบอกอย่างนี้เลยนะบอกแบบแรงๆมากว่าผิดหมดเลยแล้วมันบอกถูกด้วยนะ มันบอกว่าถ้าถูกอ่ะไม่ต้องทำอะไรโอ้โห ถ้าถูกไม่ต้องทำอะไรหลวงพ่อมีปิติรุนแรงมากเลยมีปิติชนิดที่แบบ มันเหมือนกับว่า มันมีแรงผลักดันจากข้างในอ่ะ มันเก็บ มันเก็บเป็นความรู้ส่วนตัวไม่ได้แล้ว มันต้องโทรไปบอกพี่สาว ตกลงข้าวยังไม่ได้กินหรอกโทรไปบอกพี่สาวว่า เฮ้ย เหตุที่เขาปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลยมันผิดหมดเลยผิดหมดเลยเพราะยังมีการกระทำนะถ้าถูกคือไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรยังขยายความได้อีกนะก็คือก็ปกติเลยไม่ต้องทำอะไร มันเฉลยขนาดนั้นน่ะ คุยไปกันสักพักหนึ่งมันเริ่มจางคลายเลย <laughs> ไอ้ความปิติไอ้ความอยากจะพูดเนาะเห็นความจางคลายเลยเนาะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเห็นความจางคลายก็คือ ความอยากจะพูดมันก็หมดเลย พอหมดแล้วพอตอนหลังเริ่มเอาแล้ว เฮ้ยที่มันพูดอย่างนั้นมันถูกหรือ ก็คนปฏิบัติอ่ะเขาเห็นเขานั่งปิดตานั่งทำสมาธิ ใครๆก็ก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นแต่ไอ้นี่มันบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเฮ้ยมันใช่เหรอก็เกิดความลังเลสงสัยขึ้นมาอีกอ่ะ ก็หลังจากนั้นก็ก็ยังยังสงสัยอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วจริงๆก็คือ ไม่ต้องมีพฤติกรรมอะไรที่มันแปลกๆที่มันผิดธรรมชาติหรอกเป็นปกตินั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วเป็นปกติคือไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายนะ ปกติ แต่เรื่องนี้มันฟังอย่างเดียวมันมันไม่หายสงสัยหรอกมันมันจะต้องเจอเนาะเป็นประสบการณ์ตรงเข้าใจเลย แล้วตรงที่ทำไมมันเฉลยแบบนั้นน่ะหลวงพ่อก็ได้รู้เหตุรู้ผลของมันว่า ไอ้พฤติกรรมที่ทำทำตัวเป็นรู้ตัวผู้พร้อมอ่ะ มันทำไปด้วยความลำบาก <laughs> เป็นทางสุดโต่งเนาะลำบากมากๆเลยอ่ะแล้วก็ตาถลุนถลงเนี่ย ลำบากนี่ถ้าทำต่ออย่างนี้หรอว่าไม่รู้ว่าตายก็ได้ป่วยเป็นไข้หนักแน่เลยอ่ะ แล้ว ทำด้วยความลำบากแล้วยังไม่รู้สึกตัวใช่ไหมตอนนั้นน่ะเนาะแต่พอตอนพักไงไปตักข้าวเขาเรียกว่ามันหยุดพฤติกรรม พอหยุดพฤติกรรมปั๊บเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาการต่างๆที่มันเกิดในกายในจิตนั่นแหละมันมีการผ่อนคลายใช่ไหมมีการผ่อนคลายให้เห็นไง ให้เห็นผ่อนคลายให้เห็นผ่อนคลายให้เห็นไปถึงจุดหนึ่งมันเกิดปัญญาขึ้นมาว่า อ้าวปฏิบัตินั้นนะมันมันผิด เพราะมันมันยุ่งยากลำบากเหลือเกินที่มันรู้ว่าผิดเพราะมันผ่อนคลายในปกติไงใช่ไหมนึกออกไหมมันปกติ พอผ่อนคลายในปกติปั๊บจิตมันโล่งมันเบามันสบายมันก็รู้เลยว่าไอ้ตรงนี้ไง ไอ้ตรงที่ไม่ทำนี่แหละนั่นแหละแน่ๆ ที่จริงอะมันมีมาก่อนทำแล้วถ้าว่า <laughs> เออ ไอ้ความสบายเนี่ยมีก่อนทำแล้วใช่ไหมอืม พอหยุดทำปั๊บมันสบายแล้วก็มันเป็นธรรมะที่ผุดออกมาเลยว่าไอ้ที่ทำแบบนั้นผิดทั้งหมดแล้วก็ผิดจริงๆด้วย พอผิดจริงๆเสร็จแล้วแต่มันมันปัญญามันยังไม่เต็มรอบก็เลยสงสัยในผู้คนใช่ไหมที่เขาปฏิบัติอย่างนั้นแล้วก็เลยทำให้ไม่เชื่อมั่นตัวเองแล้วไง แต่ความจริงนะจะบอกให้เลย ธรรมชาติที่มันเป็นปกคือ เป็นปัจจุบันขณะเป็นปัจจุบันขณะที่มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละคือ คือมันไม่มีทุกข์อยู่แล้ว แต่เรามันดิ้นเราเอง
ถ้าไม่เห็นทุกข์มัน มันก็ไม่ ไม่เห็นจุดตรงนี้
ไม่เห็นธรรมก็
ค่ะ ไม่เห็นธรรมมันต้องเห็นทุกข์ก่อนนะ
ต้อง จะข้ามกระโดดสมมติว่าอ้าเข้าใจแล้วทั้งนั้นเรา เราไม่ต้องทำอะไรจากนี้ไป มันไม่หมดข้อสงสัยหรอกพอเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดความสงสัย
ค่ะ อืม
เพราะนั้นต้องให้มันมันผ่านเนาะให้มันผ่าน
ค่ะ
เหมือนกับ ถึงนิพพานนั่นแหละมันจะต้องผ่านขันธ์ห้าคือต้องผ่านทุกข์ ผ่านขันธ์ห้าผ่านทุกข์คือยอมรับขันธ์ห้าได้ว่ามันเป็นทุกข์มันบีบคั้นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ใจมันยอมรับพอใจยอมรับปั๊บก็คือ คือใจมันรู้แจ้งในขันธ์ห้าเนาะเออรู้แจ้งรู้จริงรู้แจ้งรู้จริงจนกระทั่งใจปล่อยวาง ไม่ยึดถือขันธ์ห้าทั้งทั้งที่ขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์แต่ใจไม่ยึด ก็เลยใจเนี่ยก็ถึงนิพพาน ประมาณนี้ เออดีแล้วแล้วเอาทุกข์กันไปก่อนนะพวกเราไปสำนักโน้นสำนักนี้ออกทุกข์กันให้เข็ด <laughs> พอพอไปสำนักโน้นท่านก็บอกให้รู้ตัวรู้สึกตัว แล้วก็ละปล่อยวาง เฮ้ยยังไม่สะใจเดี๋ยวไปอีกเผื่อท่านบอกว่ามันคมชัดลึกอีกก็ไปอีกนี่กำลังจะไปอยู่เนี่ยเดี๋ยวจบคอร์สเนี่ย ไปไปฟังอีกสุดท้ายก็บอกเอ้ยเอาตัวมาเอาตัวมาส่งการบ้านอีกแล้ว เอาตัวมานี่วางตัวเองเนี่ยเห็นว่าตัวมันไม่ใช่ตัวนี่เอาท่านก็ชี้ให้กลับมาให้ให้วางเหมือนกันใช่ไหมรู้แล้วก็ปล่อยวาง เข้าท่าไว้ตรงนี้แต่ เราลงไปตรงนู้นอีกหน่อยเผื่อมันจะง่ายกว่านี้ โอ้ย ก็เรื่องเดียวกันหมดเลยสุดท้ายก็ละปล่อยรู้ละปล่อยวางหมดเลย
ไป ๆ มา ๆ เลยไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมคะ
เออสุดท้ายขี้เกียจแล้วขี้
ขี้เกียจแล้วไม่เอาอะไรแล้วเบื่อแล้ว
ขี้เกียจแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวแล้วเนาะมาเรียนเอา
เบื่อวิ่งแล้วค่ะ
เออเบื่อประมาณเนี้ย แต่ก็ถ้าพูดถึงนักปฏิบัติธรรมเนาะ คือตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกเนาะดูจิตดูใจว่าเออใจเนี่ยมันอาจจะไม่พอใจมันบ่นน่ะมันบ่นน่ะรู้จักความบ่นไหมมันบ่นในใจน่ะเนี่ยที่ที่หลวงพ่อสอนนะว่า จิตใจเวลามันไปรับรู้อะไรปั๊บมันก็เพิ่มวิพากษ์วิจารณ์ในใจแล้ว ตรงนี้แหละเป็นที่เราจะต้องเห็นมัน ถ้าไม่เห็นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันจะเป็นเราเออเป็นเราเลยเราเราวิพากษ์วิจารณ์และสุดท้ายก็คือเราเป็นทุกข์เองเลยแต่ถ้าเห็นก็ก็มันวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เป็นไรเพราะ เห็นมันไงเห็นมันเห็นมันเห็นมันก็ ก็ดีเป็นมันจะได้ เป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นมาให้เรียนรู้เนาะรับรู้รับเห็นว่าเนี่ยเนี่ยความคิดคือแบบนี้แหละ มันบ่นอยู่แล้วมันห้ามไม่ได้นี่ขนาดหลวงพ่อยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ยังบ่นแทนคนอื่นเลยเนี่ยว่า เฮ้ยคนอยู่ที่อยู่ข้างหลังนี่เขา เขาจะถึงหรือเปล่าวะอาหารมันจะหมดแล้วมันบ่นแล้วเพราะมันรู้ว่าแบบเนี้ยไงพอมันรู้แล้วมันก็บ่นนึกออกไหม เออมันรู้ทางหูทางตาทางอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ คือรู้นะตอนนั้นวิญญาณวิญญาณขันธ์วิญญาณในขันธ์ห้ามันไปรับรู้แล้วก็มันก็จะทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขาร เพราะนามฝ่ายนามมันมีสี่ขันธ์ไง มันก็ทำงานร่วมกันถ้าพูดทางอภิธรรมเขาเรียกว่าจิตกับเจตสิก จิตก็คือวิญญาณเจตสิกก็คือส่วนประกอบก็คือเวทนาสัญญาสังขาร มันทำงานเป็นแพ็กเกจคือทำงานร่วมกัน เกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน เพราะฉะนั้นหยุดมันไม่ได้หรอกถ้ามันจะปรุงจะแต่งเพียงอย่างเดียวก็คือรู้เห็นเนาะ แล้วก็ ให้มันแสดงมาเถอะไม่มีปัญหาแล้ว <laughs> แสดงไปบ่นไหมของโยมแม่สัมพันธ์เมื่อเช้าบ่นไหมมันบ่นไหมในใจ บ่นหมดแหละลองทบทวนย้อนหลังก็ได้ว่ามันต้องบ่นอันนี้อร่อยอันนี้ เออ นี่ตอนนี้ยังบ่นเลย บ่นตั้งแต่เมื่อเช้าตอนนี้ยังบ่นอยู่นะเนี่ยเนี่ยยังบ่นอยู่เนี่ย นี่แหละไอ้ตัวสังขารมันนะ
มันคือชื่ออย่างนี้แค่ นี่คือเอออันนี้ยอม นี่คืออยู่เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเปียกข้าวเหนียว ไปให้ก้าแต่พันมันต้มข้าวเหนียวแดงโยมยังคิดไปแค่ตัวเล็กตรงนี้เลยปลูกข้าวเหนียวเอ๊ะ แค่นี้ก็ทุกข์อ่ะ มาแค่นี้ก็ไม่มีอะไรไปช่วยกันนะนี่
รวมแล้วนะที่ที่ ที่ไม่เห็นทุกข์นั่นแหละมันจึงมีเป็นเขาพอไม่เห็นมันก็เป็นเราเนาะไปยึดถือแล้วยังไม่รู้อีกว่าว่ายึดแล้วเลยเราเป็นผู้ทุกข์ซะเอง แต่ถ้าเห็น ยิ่งเห็นอย่างแจ่มแจ้งนะ ไม่มีปัญหาเลย มันพ้นมาจากสภาวะที่ถูกเห็นเลยคือเห็นแล้วไม่เป็นนะ หลวงพ่อชอบใช้คำว่าเห็นหมาไม่เป็นหมาเนี่ย เห็นหมาไม่เป็นหมาเห็นคนไม่เป็นคน เออเพราะมันไม่เป็นอยู่แล้วมันไม่เป็นคือมันเป็นเฉพาะอย่างอ่ะสมมติหลวงพ่อจะพูดนะ สมมติหลวงพ่อพูดเย็นร้อนอ่อนแข็งเนาะมันสัมผัสได้ที่กับทางกายเนี่ยเย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้าเราไม่รู้สัจธรรมไม่รู้ความจริงเนี่ยมันไปยึดถือเย็นมาเป็นเราเย็น ไปยึดถือ ร้อน มาเป็นเราร้อน ไปยึดถืออ่อนความนุ่มความอ่อนน่ะนะไปยึดถือก็มาเป็นเราเรานุ่มเราอ่อน แข็ง ถ้าเราไม่รู้ความจริงถ้าไม่รู้ความจริงก็จะไปยึดถือความแข็งว่าเป็นเรา มีความแข็ง แต่ถ้าเข้าใจถูกมันก็คือเย็นก็สักแต่ว่าเย็น ร้อนก็สักแต่ว่าร้อนอ่อนก็สักแต่ว่าอ่อนแข็งก็สักแต่ว่าแข็งไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย ง่ายไหมถ้าพูดแบบเนี้ย เออเมื่อง่ายแล้วเอาความง่ายเนี่ย ก็ไปใช้เลยใช้งานเลยใช้จริงเลย เนี่ยนั่งเนี่ยถ้ามันแข็งแข็งเนี่ยมัน ก็แข็งก็คือแข็งไงเป็นเราได้ไงวะ <laughs> เออ ใช่ไหม แล้วก็ภาวะอื่นๆก็เช่นเดียวกันที่เขาบัญญัติขึ้นมารูปถือว่ารูปเนาะ รูปก็คือรูป นาม นามก็คือนาม เออมันมีรูปกับนามตั้งตัว แต่คนก็ไม่เข้าใจอีกว่ารูปคืออะไรนามคืออะไรอ้าวถ้าสมมติไม่รู้จักมันเนาะ เอาอะไรก็ได้ที่มันเกิดในตัวเองอะแต่ไม่รู้จักชื่อ จากมันไม่มีแล้วมันมีขึ้นมาก็ให้รู้ว่านั่นแหละมันก็เป็นสักแต่ว่าสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น อย่าหลงไป ไปเป็นมัน